สวัสดีครับ บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะครับ เจ้าที่ยืน1ในประเทศไทยครับ วันนี้เราได้มาส่งมอบงานให้แก่ลูกค้าคุณรัชวิศน์สายไหมนะครับผมสระนี้อยู่ที่ขนาดสระ8 เมตรคูณ3เมตร50นะครับ ปูด้วยกระเบื้องคอตโต้นะครับในสระนะครับ10คูณ10ส่วน ขอบสระและนอกสระปูด้วยกระเบื้อง พอร์ตเลนนะครับผม สระนี้เป็นระบบ skimmer นะครับ มีจากุซซี่11 หัวด้วยกันนะครับผมมีบันไดเดินลงสระ3ขั้นสวยๆแบบนี้นะครับ นี่จากุซซี่เพิ่มความสวยงามให้กับลูกค้านะครับ มีฟองอากาศระยิบระยับแบบนี้เลย ก็จะมีโซนเด็กยาว 1 เมตร นะครับผม ถ้าหากท่านใดสนใจติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ ที่บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะครับสระนี้เราใช้เวลาทำไม่เกิน 2 เดือนเท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านใดสนใจติดต่อเราเข้ามาได้เลย สวัสดีครับ